ศ ในชีวิตเยอะมากกว่าอยู่ในประเทศไทย พอ สองพันหก เนี่ยก็ต้นปีเชิญอาตมาให้มาสอนวิไล อาตมาก็เกาหัวอีก เพราะอาตมาก็ความรู้เหมือนพวกเราเนี่ยนะ อาตมาเป็นเด็ก โรงเรียนวัดหรือว่าเด็กอะไรนะ เรียนไม่สูง จะให้ไปสอน หมอมหาลัยนี่ อาตมาก็เกาหัว เอามีอะไรความรู้อะไรไปสอน เอาไปมาไม่กล้ารับปากไปสอน เสร็จแล้วอาตมาก็เริ่ม เจอกลับมาช่วยพระอาจารย์ชยศอาตมาอีกทีหนึ่ง เรื่องดูแลโครงการ ธรรมชาติบำบัด หรือว่าดูแลผู้ป่วยมะเร็ง อาจารย์ท่านไปสอนมะเร็ง ไปอบรมคอร์สมะเร็งสิงคโปร์บ้าง ดีท็อกบ้าง ที่มาเลเซียสิงคโปร์ ท่านเชิญอาตมาไป พอไปปุ๊บ ในสิงคโปร์ก็มีคนรู้จัก หมอรู้จักว่าเชิญอาตมาไปสอนจัดกระดูก พอไปสอนที่สิงคโปร์ปุ๊บ เอ๊ะ ก็กลัวๆเหมือนกันทีแรก เราก็เป็นคน คนไทยเนี่ย คนสิงคโปร์สี่คน คนไทยสัก เอ่อ คนไทย สิงคโปร์หนึ่งคน คนไทยสักสี่คน สมองเขาฉลาดนะ เราจะไปสอนเขาได้ไง อ่ะ ไม่เป็นไร หลับหูหลับตาก็แล้วกัน อ่า พอสอนครั้งแรกในสิงคโปร์ก็โอ้ <sighs> ถอนหายใจได้แล้ว โอ้ มันที่มันโง่มันก็มีนะ ที่มันฉลาดมันก็มี ไอ้ที่เรารู้มันก็มี ที่เราไม่รู้มันก็มี เขารู้เราไม่รู้ เรารู้เขาไม่รู้ก็มีเนี่ยนะ หลังจากนั้นมาก็เลยโล่งอก แล้วก็มาสอนอีกทีหนึ่งที่โรงพยาบาล เวียงสะ พอเริ่มปี สองพันหก นี้ก็เริ่มมีกำลังใจจะสอนคนสิงคโปร์ได้ คนไทยจิ๊บจ้อย มาเจอสอนหมอ เอ๊ะ หมอก็หัวหมอเหมือนกันนะ พวกหมอพวกครูนี่ฉลาดเรียนรู้สูงจบสูง สอนได้ไง พยาบาลเนี่ยนะ พอไปสอนปุ๊บ เอ๊ะ พยาบาลก็น่ารักดี สวยด้วย <laughs> ไม่ใช่นะ <laughs> แล้วหมอก็น่ารักดี เอ๊ะ บางอย่างเขาไม่รู้ แล้วก็อันนี้หลับหูหลับตาสอนไป เอ๊ะ มันก็โล่งอก เราไปกลัวตัวเราเองว่าเรามีความรู้นิดหน่อยหน่อยๆ แต่ที่สิ่งที่เขาไม่รู้ก็ยังมีอีก สิ่งที่เราไม่รู้ก็ยังมีอีก อาตมาก็สอนจบไปโรงพยาบาล อ่า ต่อมา มาเชิญมาชุมชนอโศกสันติอโศก อ่า ที่กรุงเทพก็มาสอนเชิญอาตมามาสอนเป็นรอบสองแล้ว อ่า ในชุมชน พอสอนรอบนี้ปุ๊บนักเรียนมีอายุตั้งแต่ เก้าขวบ อายุต่ำสุด สูงสุด เจ็ดสิบสามขวบ วุฒิการศึกษาตั้งแต่ไม่รู้หนังสือ จนถึงระดับด็อกเตอร์ อาตมาก็เกาหัวละ อาตมามีแต่อิคิวซังเนี่ยนะ เกาหัวเดี๋ยวจะสอนยังไงเนี่ย ปกติห้องเรียนอย่างกับพวกเราเรียนกันเห็นไหม มัธยมประถมหรือว่าอะไรนะ มัธยมปลายอายุมันก็ไล่เลี่ยกัน วุฒิการศึกษากัน แต่อันนี้มาเรียนกันด้วย ไม่รู้หนังสือเลย อายุตั้งแต่โดเรมีฟาซอนมีหมดเลยอย่างเงี้ย เลยก็ไม่เป็นไรก็หลับหูหลับตาสอนไป เอ๊ะมันก็สอนได้เหมือนกัน หักคอไปคกคักคกคัก หักกระดูกไปไม่เห็นมีใครเจ็บบาดเจ็บไม่เห็นมีใครตาย เอ๊ะมันก็ไม่น่าจะมีมีปัญหานะ อ่า โล่งอกอีกทีหนึ่ง สอนไปสามคอร์สละ ขยับขึ้นมาเรื่อยๆ จากสิงคโปร์มาสุราษฎร์ธานี แล้วก็มากรุงเทพ แล้วก็ ตอนนั้นเลยก็รับปากทางวิไลสาธารณสุขสิรินธร ลูกศิษย์บอกว่า เออ ปลายปีนี้จะไปกลับมาจะไปสอนให้ พอมาสอนให้ปุ๊บเนี่ย ครั้งแรกเนี่ยอาตมาเปิดตัวที่วิทยาลัยสาธารณสุขสิรินธรแบบเป็นทางการ โอ้โห นักเรียน แปดสิบ คน ขึ้นมาเวทีนั่งแบบหลวงพ่อเนี่ยเนี่ย โอ้โห อาตมาจับไมค์นี่ มือนี่สั่น คือเหงื่อนี่ท่วมตัวเลย จะลงยังไง จะขึ้นยังไงเนี่ย ขึ้นไม่เป็น โดยเฉพาะเขาสวดอะไรนะ ปาเจลา โอ้โห เราเป็นครูเมื่อไหร่เนี่ย อะไรเนี่ย ตกใจมากเลย ไม่เป็นไร ไหนๆขึ้นหลังเสือแล้ว ขึ้นมาบนนี้แล้ว ลงไม่ได้แล้ว จำเป็นต้องเอาให้ เอาให้จบก็แล้วกัน เสร็จแล้วก็ตั้งใจเขาเชิญไปสอนสามวัน พอสอนเสร็จปุ๊บ โอ้ นักเรียนที่มาเรียนเป็นรุ่นสี่วิทยาลัยสสดนตรี ก็มากันทั่วประเทศไทยเลยนะ มีทุกจังหวัดเลย พอมาเรียนจบปุ๊บ ศาสตร์อันนี้เริ่มกระจายไปทั่วทุกที่ คนที่มาเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นทำงานอยู่ใน อสมบ้าง โรงพยาบาลตำบล โรงพยาบาลจังหวัด โรงพยาบาลอะไรบ้าง ก็กระจายไป ศาสตร์นี้เลยก็ทำให้คนรู้จัก โดยเฉพาะประมาณปีคศสองพันหก หลังจากสอนที่วิทยาลัยสส แต่สอนแค่สามวันนะ ตอนนั้นอาตมาประสบการณ์ยังไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่า ไม่เก่ง สอนไปปุ๊บ คนก็ไม่ค่อยจำเท่าไหร่ เลยก็ศิษย์รุ่นนั้นนะนะ รวมตัวกันมา อาจารย์ขอมาเรียน มีอาจารย์มีไปเรียนวิชาที่ไต้หวันอะไรเยอะๆอะไรเนี่ย เอามาถ่ายทอดทั้งหมดเราใช้เวลากี่วัน อาตมาลองมาเรียงเรียง โอ้โห มีสิบกว่าวิชา จะสอนยังไง สามวันไม่จบ อาตมาเลยให้เวลา สิบเอ็ด วัน เขาก็มาเรียนที่เปิดสำนักที่เชียงใหม่ ตำหนักอาตมาอยู่ที่สารพี ก็มาเรียนกันประมาณ ยี่สิบ กว่าคน เริ่มคอร์สแรกปี สองพันเจ็ด พอ สองพันเจ็ด เนี่ย คศสองพันเจ็ด สอนไปแล้ว ก็ตั้งแต่จากรุ่น สองพันเจ็ด ไปสอนไปก็ขาดทุน โยมพ่อก็เกาหัวแล้ว บอกว่า โอ้ย ตู้หนอมนี่มาทำอะไรเนี่ย ทำอะไรนะ เก็บคอร์สละ ห้าพัน นะ ตอนนั้นลูกศิษย์คุยกับอาตมาว่าจะให้อาตมามาสอนคอร์สหนึ่งวันหนึ่งหมื่นหนึ่ง เพราะ สิบเอ็ด วันก็ได้แสนเอ็ด อาตมาในใจนึกว่าจะเหลือกำไร พอสอนจบปุ๊บติดลบอีก สามหมื่น โยมพ่อก็เกาหัวบอกอาตมามาเปิดคอร์สอะไรสอน ไม่ได้สักตังค์สักบาทเลย อาตมาก็ทำให้ลูกศิษย์ได้ยิน แล้วก็ขอแก้ตัวเก็บไปอีก คอร์สรุ่นสอง ก็แพงถูกอีก เก็บขึ้น เพิ่มไป เจ็ดพัน ก็ขาดทุนอีก เหลือแต่โต๊ะ เหลือกระทะ ชามถ้วยชามมุ้งอะไร ผ้าห่มอะไร ก็ขาดทุนทุกรุ่นเลย ลูกศิษย์ก็จัดมารอบสาม รอบสี่ รอบห้า จัดไปจัดมานะ ตั้งแต่ปีคศสองพันเจ็ด จนถึงประมาณเดี๋ยวนี้นะ ที่เชียงใหม่นี่ สิบห้า คอร์ส เออ ไม่ใช่ สามสิบหก คอร์ส นักเรียนนี่ประมาณเกือบ พัน สองพัน หรือว่ามากกว่านั้นก็จำไม่ได้ หลังจากนั้นมาก็เนี่ยมีลูกศิษย์ลูกหารู้จักก็นิมนต์เชิญไปสอน ตั้งแต่ใต้สุดเหนือสุด ออกสุดตกสุดก็ไปมาหมดแล้วนะ เสร็จแล้วพอประมาณปี สองพันเก้า ก็ได้ มีภิกษุณี เห็นอาตมามาวิชาความรู้เนี่ยมาถ่ายทอดให้ญาติพี่น้องมาถ่ายทอดคนไทยสำเร็จ เลยว่าอยากให้อาตมาไปสอนที่อินโดนีเซีย พออาตมาก็ไปสอนคอร์สแรก ก็พูดกันไม่รู้เรื่อง เขาใช้ภาษาอินโดนีเซีย แต่มาว่าจะสอนยังไงเอ๊ะสอนไปสอนมาดีมากเลยก็ยิ่งพูดภาษากันไม่รู้เรื่องยิ่งสอนง่ายว่าจับมือทำเลยหักคอเลยกับกับกับแป๊บเดียวเจ็ดวันเอ๊ะเขาก็เป็นเหมือนกันอ่าอาตมาเลยอธิษฐานจิตว่าเนี่ยอยากจะอ่าสร้างโรงพยาบาลอีกที่ทีแรกก็อยากจะสร้างโรงพยาบาลที่ประเทศไทยหกสิบเจ็ดจังหวัดให้ครบที่ตอนหลังเนี่ยไปอินโดก็อยากจะสร้างให้มันอยู่ทั่วเกาะอินโดเลยพอไปอินโดปุ๊บอินโดมี สองหมื่น เกาะหลังจากนั้นมานะปีสองพันเก้าเนี่ยอินโดนีเซียเนี่ยตั้งแต่เกาะสุมาตรายันถึงเกาะปาปัวกินีเนี่ยอาตมาเดินทางไปเกือบหมดเลยเกาะใหญ่ๆเนี่ยมีลูกศิษย์ประมาณพันกว่าคนนะเป็นอิสลามด้วย เสร็จแล้วก็คิดไปคิดมาก็นี่แหละบางทีเริ่มไปไกลไปไกลขึ้น เสร็จแล้วมีลูกศิษย์ทางยุโรปก็มาเรียนอาตมาเลยว่าเอ๊ะลูกศิษย์มากันเป็นสิบสิบคนเนี่ยเขาซื้อตั๋วกันมันสี่ห้าหมื่นมันแพงเกินไปอาตมาเลยบอกว่าให้ออกตั๋วให้อาตมาบินไปเองก็พอละเมื่อพวกเราไม่ต้องมารวมตัวกันไว้ ปีหนึ่งสาม หนึ่งสี่เนี่ยอาตมาก็ได้บินไปไหนไปนิวซีแลนด์ ไปนิวซีแลนด์ไปอังกฤษไปฝรั่งเศสไปสวิตเซอร์แลนด์ไปนอร์เวย์ไปไหนไปต่างประเทศไปยุโรปนะได้ไปไกลนะได้เอาวิชาความรู้เนี่ยไปให้ลูกศิษย์ทางโน้น แล้วก็พอหนึ่งหกมาปุ๊บก็มีคนเชิญไปอเมริกาอีกไปไปฮาวายนั่นนะตลอดจนถึงไปเกาะใหญ่บิ๊กไอแลนด์ไปตั้งแต่ แคลิฟอร์เนียยันถึงนิวยอร์กเลย ก็เนี่ยศาสตร์อันเนี้ยหลังจากสองปีมานี่ไม่ใช่ ปีที่แล้วมาเนี่ยก็ล่าสุดเนี่ยไปญี่ปุ่นกลับมาเมืองไทยก็ยังกลับมาไต้หวันแล้วกลับมาเมืองไทยยังไปไหนไม่ได้เพราะว่าติดโควิด พอติดโควิดปุ๊บ อาตมาเลยก็แช่ไว้ตั้งแต่กุมภาปีที่แล้วจนถึงเนี่ยจะกุมภาจะครบปีแล้วยังไม่ได้ออกไปต่างประเทศเลยเพราะว่าก็ต้องขอบคุณโควิดนะที่ได้มารู้จักหลวงพ่อหมีพระอาจารย์หมีที่เราเห็นเมื่อวานนะที่ท่านมีโครงการเดินธุดงค์นำพาสันติ เดินนำพาสันตินี่พอดีดอกเตอร์อ้อมเป็นลูกศิษย์อีกหนึ่งคนนะลูกศิษย์รุ่นหลังๆรุ่นห้อยท้ายนี่ละ เสร็จแล้วเห็นอาตมา อยากเป็นพระก็อยากให้อาตมาไปดูแลพระธุดงค์ ก็นิมนต์อาตมาอาตมาก็เกาหัวจะไปดีไม่ไปดีเพราะโควิดก็กลัวเหมือนกันนะ เสร็จแล้วก็ตัดสินใจอ่ะจะไปลองสักอาทิตย์เดียวไปช่วยสักอาทิตย์หนึ่งถ้าพระไม่เยอะหรือว่าทำประโยชน์ไม่ค่อยดีนะไม่ได้มากอาตมาก็จะกลับมาที่ตำหนักมาสอนคอร์สอาตมาต่อพอไปอาทิตย์หนึ่งหลวงพ่อก็นิมนต์ต่อเลยนิมนต์ต่อตั้งแต่ว่าให้ไปถึงมุกดาหารอาตมาก็อยู่นั่นนะตั้งแต่ อะไรแม่สอดจนถึงมุกดาหารยี่สิบสองวัน ยี่สิบสองวันเสร็จอาจารย์ก็ขออีกขออีกอาตมาก็เกาหัวอีกอ่ะปฏิเสธไม่เป็นนะก็อยู่ต่อให้เดินจากเบตงขึ้นเชียงใหม่ขนาดเบตงขึ้นเชียงใหม่เนี่ยมีหลายช่วงนะคนนิมนต์ไว้รับแล้วเราต้องออกไปนะไปช่วยมหาคอร์สทานบารมีบ้างไปช่วยออกหน่วยที่กองแพทย์ทางเลือกกำแพงเพชรบ้างไปช่วยพระธุดงค์ที่ของคณะหลวงพ่อจรัญบ้างนะเจ็ดร้อยกว่ารูปเนี่ยสามประมาณถ้าจำไม่ผิดเก้าสิบเอ็ดวันนะตั้งแต่ออกตำหนักมาช่วงตุลาเนี่ยจนมาถึงที่นี่ยังไม่ได้กลับตำหนักเลยนะแล้วอาตมามาเจอหลวงพ่อ อ่าเนี่ยผอ.พวกเราหลวงพ่อท่านเนี่ยที่ไหนที่นครสวรรค์ก่อนหน้าก็เจอเจอแล้วแต่ท่านจะประสานงานแต่อาตมาไม่ค่อยได้นั่งคุยแต่เจอนครสวรรค์ท่านบอกว่าท่านมีโรงเรียนเป็นผอ.มีลูกเณรเป็นร้อยกว่าลูกอาตมาก็เกาหัวอาตมาว่าเออเดี๋ยวต่อไปอนาคตอาตมาก็ตั้งใจว่าอยากมาถ่ายทอดวิชาความรู้ที่อาตมามีนวดให้ หลวงพ่อก็ไม่รู้อะไรหรอกเอ่อเพราะว่าเดินเดินมาเอ้าวันสุดท้ายมาเชียงของมาปักกฎอยู่ที่นี่พอดีมานอนอยู่ที่นี่มีครูคนไหนไม่รู้อาตมามานั่งรอตอนนั้นก็เชิญอาตมาเข้าไปห้องรับแขกโอ้พอเข้าไปห้องรับแขกปุ๊บอาตมามีความประทับใจ keyword ที่อยู่ในห้องรับแขกเนี่ย keyword ที่อยู่บนข้างหลังเนี่ยใครจำได้บ้างอ่านว่าไงบ้างในห้องรับแขกอ่ะ
ในห้องแขกแก้วเนนที่สมเด็จพระเทพตัดกับพระอาจารย์วอว่าไง
ใครจำได้บ้าง
ตัดว่าไงลูกเราสร้างพระอะไรนะ
เราสร้าง
อาจารย์พูดบ่อยๆอ่ะอะไรนะ
ใช่ เราสร้างเราสร้างพระอิฐพระปูนกันมันมากแล้วใช่ไหมณบัดนี้เราอยากจะสร้างพระพูดได้ใช่ไหมเน้นพระพูดได้หรือว่าอะไรนะบุตรอะไรมั้งนะสปีกมั้งหรืออะไรมั้ง
<laughs>
อะไรเขาเรียกอะไรอาตมาอ่านไม่ค่อยออกภาษาอังกฤษไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาตมาไปนั่งอยู่ตั้งนานนั่งจิบน้ำชาไปเลยมาอ่านข้อความนะอาตมาประทับใจข้อความนั้นนะอาตมาเลยก็เอาไงดีเพราะว่าอาตมาก็มาสายเดียวกับหลวงพ่อหลวงพ่ออะไรนะท่านบอเหมือนกันสายหลวงปู่พุทธทาสอาจารย์อาตมาก็เคารพสายเดียวกันก็มาเจอพวกเราก็มันอ่าน keyword นี้มันเหมือนกันอาตมาก็ไม่ชอบสร้างอะไรนะสร้างสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างวัดสร้างวาอะไรอาตมาชอบสร้างคนตั้งแต่บวชมาเนี่ยอาจารย์อาตมาอาจารย์ยศเนี่ยก็สร้างคนเปิดโรงเรียนสี่ห้าแห่งบางโรงเรียนก็ล้มไปละนะเพราะว่าท่านล้มตายไปแล้วโรงเรียนก็ล้มตอนนี้เหลือแค่สองแห่งที่พุทธเกษตรนนท์เมืองกับพุทธเกษตรขุนยวมก็มาเจอ keyword นี้ปุ๊บอาตมาก็เลยเขียนพิมพ์เล่นๆออกไปเอาเอา keyword หลวงพ่ออะไรนะพระคุณอะไรนะบอเขียนไปอาตมาก็เลยว่าเนี่ยเราสร้างโรงพยาบาลอิฐโรงพยาบาลปูนกันเยอะแยะแล้วแต่โรงพยาบาลเคลื่อนที่หรือว่าโรงพยาบาลนั้นเนี่ยมันยังไม่ค่อยมีนะแต่มาปกติในในโคอ่าเนี่ยนะสโลแกนอาตมาอาตมาชอบสร้างหมอมือเปล่าหมอมือเปล่าคืออะไรเรามีมือสองมือเนี่ยเราไม่ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือเราจะสามารถช่วยคนได้อาตมายอมรับเลยอาตมาสร้างหมอไปเป็นหมื่นคนแล้วอ่าไม่มีไม่มีอะไรมีแต่มือเนี่ยเดินทางไปทั่วโลกได้เดินทางทั่วประเทศไทยได้ไม่ต้องกลัวอดนะมีข้าวกินมีอะไรที่พักที่อาศัยหมดเลยก็ก็พอได้
เมธีวชิโร
keyword นี้ปุ๊บอาตมาก็เขียนเล่นๆไปงั้น เสร็จแล้วอาตมาก็โทรไปหาหมออ้อม อาตมาบอกว่าหมออ้อมหมออ้อม อาตมาอยากมาสอนเณรเนี่ย เห็นเณร เห็นภาพเณร เห็นนั่งทำวัดสวดมนต์ตอนเช้า อาตมาอยากมาสอนเณร ใจขึ้นส่งนะ เอ้ย แล้วเห็นว่าเรารู้จักหลวงพ่อดีนะ ให้คุยกับหลวงพ่อหน่อยว่าเดี๋ยวจะมาสอนเณร ยังไม่ทันคุยกับหลวงหมออ้อมกำลังเดินทางมา ยังไม่ได้คุยกับหลวงพ่อ อาตมามาที่นี่เจอหลวงพ่อบอกว่าถามเณรมีเท่าไหร่ หลวงพ่อว่ามีร้อยยี่สิบ อาตมายิ้มในใจแล้ว <laughs> เดี๋ยวต้อง <laughs> เอามาเรียนให้หมดเลย แล้วก็เป็นไงบ้างเราอยู่หกสิบ ยังไงก็ได้หกสิบก็พอแล้ว อาตมาเลยถามว่าหลวงพ่อจะสอนเณรวันยี่สิบสี่ห้าไปไหนไหมเณรไปเที่ยวเนี่ย บอกว่าเณรอยู่นี่ตลอดนะ อาตมาก็ดีใจเลยเลยตัดสินใจก่อนวัน เมื่อวานวันก่อนเองนะว่าสองวัน วันก่อนวันที่มาถึงเนี่ย ก็ว่าจะ รับหลวงพ่อว่าได้เลย บอกว่าเดี๋ยวจัดให้ เลยก็มีคอร์สวันนี้เกิดขึ้น ที่จริงอันนี้ที่จริงมีอีกหลายที่ ที่หลวงพ่อท่านนิมนต์ไม่ว่าบาทหลวงนิมนต์ที่แม่สอดหรือว่าอะไรนะวัดหมื่นพุทธวัดอะไรเนี่ยแต่นิมนต์อาตมาไปอาตมายังไม่ได้จัดไปเลย ก็ถือว่าพวกเรานี่มีบุญมากๆนะที่ได้มาพบปะกันไม่แน่อดีตชาติเราเคยร่วมบุญด้วยกันเป็นครูบาอาจารย์ด้วยกันเป็นลูกศิษย์ด้วยกันหรือว่ากัน วันนี้เราก็ได้มีโอกาสดีๆนะสิ่งดีๆอาตมาพยายามจะเอา สิ่งดีๆอะไรนะที่มีอยู่ไปเรียนอยู่ไต้หวันสิบกว่าปียี่สิบปีนะนะเดี๋ยวจะเอามาให้พวกเราภายในแค่สองวันแค่นั้นแหละนะแล้วถ้าเราเป็นวิชาเนี่ยไม่ต้องกลัวอดนะเราก็เป็นชาวดงชาวดอยเหมือนอาตมาเนี่ยแหละอาตมาเป็นเผ่าไทยใหญ่นะเป็นเผ่าไทยใหญ่ไม่ใช่ไทยน้อยนะไทยใหญ่ก็มีลูกศิษย์หมอเบียร์เนี่ยเป็นเผ่ามงหมอเบียร์นี่ก็เหมือนกันเมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนมงแล้วก็ขายปลาหมึกกินสุดท้ายตอนเนี้ย สี่ห้าปีเนี่ยเดินเรียนจากกระดูกไปแล้วเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มหาลัยปทุม รถก็ไม่มีขี่ซาเล้งตอนนี้ออกรถป้ายแดง โตโยต้าตอนนี้กำลังสร้างบ้านใหม่ก็เหมือนกันอนาคตข้างหน้าเนี่ยพวกเราไม่รู้ว่าเราจะบวชอยู่ในอะไรนะ บวรพุทธศาสนาตลอดไปหรือเปล่าก็ไม่แน่แต่อาตมาก็หวังว่าให้พวกเราเนี่ยอยู่แบบเนี้ยตลอดไปดีที่สุดเพราะว่าออกไปข้างนอกมันเหนื่อยลำบากกว่านี้นะอยู่ที่นี่มันสบายแล้วก็มันจะได้ช่วยคนได้เยอะนะอาตมาเองเนี่ยมีเพื่อนเรียนกันเนี่ยที่ศึกๆไปไม่เป็นเรื่องเป็นราวนะสุดท้ายเนี่ยเนี่ยไม่ว่าดูแลโรงเรียนอะไรเนี่ยก็ดูแลได้อาตมาก็พูดเวลามาพอสมควรแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้เริ่มเรียนเลยนะเริ่มเรียนเดี๋ยวจะสาธิตข้างบนนี้นะสักรอบหนึ่งนะแล้วก็เสร็จแล้วก็เราจะให้พวกเราจับคู่กันปฏิบัติเดี๋ยวถ้าเช้านี้ห้องมันเรียนมันแคบไปเดี๋ยวเราค่อยบ่ายเราค่อยย้ายไปที่โน่นนะย้ายเพราะว่าดูๆแล้วมีครูมาเรียนด้วยมีชาวบ้านมาเรียนด้วยนะเดี๋ยวเราย้ายไปที่โน่นแต่เช้านี้เอาที่นี่ก่อนเดี๋ยวบนเวทีนี้ได้อีกหลายที่อยู่เนาะโอเค เช้านี้ก็สมควรแก่เวลาก่อนอื่นก็ขอขอบคุณหลวงพ่อที่ให้โอกาสอาตมา มาณที่นี้นะขอบคุณพวกเราทุกคนที่ให้โอกาสอาตมา มาถ่ายทอดวิชาความรู้ด้วยนะสาธุ
สาธุค่ะอ่าจะรบกวนอย่างนี้ค่ะ ก็ตามประเพณีไทยเนาะรบกวนถ่ายรูปตรงนี้ก่อนเลยค่ะ เก็บรูปเพราะว่าชุดชุดยังดูดีอยู่ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเรียนแล้วแล้วเราจะไม่มีเวลา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวถอดจีวร อาจจะเอาจีวรออกเลยมันจะได้ดูเออ
ใช่ ค่ะ
เอาเดี๋ยวลูกเณร
เดี๋ยวลูกเณร
นะก่อนก่อนที่จะ ไปในกิจกรรมอื่นเอาสามเณรนะครูบาอาจารย์ก็เมตตาเรานะสามเณรลุกขึ้นนะลุกขึ้นกราบกราบพระอาจารย์นะ อ่าเคารพเคารพครูบาอาจารย์นะเณรนะแล้วก็เราก็จะ เจริญนะเจริญในพระธรรมขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าตามที่พระอาจารย์เคยกล่าวไว้ตลอดเวลาว่า เพียงแค่เราทำความดี สิ่งดีๆจะมาหาเราเองวันนี้เป็นบทพิสูจน์นะครับ นะเอาทุกรูปนะพร้อมใจกันกราบพระอาจารย์สามครั้ง อ้าวกาอัญชลีวันทาอาว่าลูก เออ เสียงดังเสียงดังฟังชัด
อัญชลี วันทา อภิวาท อาจาริโยเมนาโถพระอาจารย์เป็นที่พึ่งของเรา
เออ
อัญชลี วันทา อภิวาท อาจาริโยเมนาโถพระอาจารย์เป็นที่พึ่งของเรา
โสติเตอีกครั้งหนึ่ง
วันทา อัญชลี โสติเตโหตุสัพพทาครับพระอาจารย์
อ้าวละเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์เต็มตัวเอาเชิญ
ค่ะสาธุอ่ะนิมนต์
อ่า
สามเณร ข้างหน้า
มามาจัดแถวเร็ว
มาจัดแถวข้างหน้าเลยค่ะ
เอามาอ่ะพี่เนนมา
ข้างข้าง ตัวตัวโตมาอยู่ข้างหลังนั่งชันเข่าขึ้นค่ะแล้วก็ตัวเล็กนั่งพับเพียบข้างหน้า
เออมีเออ
ค่ะมาข้างหลัง
ตั้งเข่าตั้งเข่าคุกเข่าแล้วก็นั่งพระเพียบนะสามสามระดับอาหนูมาช่วยกันจัด ช่วยจัด
ไปเบาก็ชี้
ช่วยจัด ตัวเล็กไปอยู่หน้าใครรู้ว่าเล็กไปเราขยับไปหน้า
ลงมาข้างบนนี่
นะ
เอาโถเพียบ
อ่า